ความสำเร็จใดใดในโลกนี้ ไม่เคยมีพ่อค้าแบกมาขาย ต้องมุ่งมั่นหมั่นศึกษาทั้งหญิงชาย เพื่อความสุขความสบายเมื่อปลายทาง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญาบังกร และยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big One 99 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็น มีดเทพศาสตรานะครับนะของครูบาอาจารย์นะครับนะ ก็ โดยพอที่ท่านเห็นอยู่นะครับจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนะ แล้วก็จะเป็นหลวงพ่อลุ่งนะครับนะเป็นมีด ด้ามไม้นะครับนะเป็นสลิกาด้ามไม้ขนาดจิ๋วนะจะมาให้ท่านได้รับชมนะครับแล้วก็ ส่วนที่วางไว้ด้านล่างนะครับก็จะเป็นผ้ารอยเท้าของหลวงพ่อเดิมนะ วัดหนองโพของเรานะครับนะ <coughs> ส่วน เล่มนี้ก็จะเป็นมีดพับขนาดจิ๋วนะเป็นมีดพับขนาดจิ๋วก็ ถ้าเรามองผิวเผินเราก็นึกว่าเป็นตะกรุด <coughs> นะครับแต่จริงๆเล่มนี้เป็นมีดพับนะครับนะ ขนาดจิ๋วจริงๆนะ แล้วก็ที่วางไว้นะครับนะตรงกลางก็จะเป็นมีดขนาดพกพานะ เอาละครับวันนี้นะครับก็ <coughs> จะใช้เวลานะครับก็คือ สักประมาณสัก10 กว่านาทีนะครับนะจะมาให้ท่านได้รับชมก็คือ เป็นมีดจิ๋วเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนะ พูดถึงหลวงพ่อลุ่งนั้นก็ เป็นที่รู้จักกันนะครับนะเป็นอย่างดีนะหลวงพ่อรุ่งท่านก็ เป็นพระอริยสงฆ์นะครับอีกองค์หนึ่งนะซึ่ง เรียกว่าไม่เป็นสองรองใครนะครับต้องบอกอย่างนั้นเลยนะ ที่สำคัญนั้นหลวงพ่อรุ่งนั้นท่านเป็น พระนะครับเป็นผู้ปฐมฤกษ์นะครับนะ ในการสร้างมีดหมอนะ นะครับจริงๆหลวงพ่อรุ่งเนี่ยท่านสร้างมีดหมอก่อนหลวงพ่อเดิมนะครับทั้งที่ว่าหลวงพ่อรุ่งนี่ก็คือบวชทีหลังหลวงพ่อเดิมนะแต่ก็ เป็นผู้ที่ใฝ่รู้นะครับใฝ่ธรรมนะเช่นเดียวกันนะ เอาล่ะครับก็วันนี้นะครับจะมาให้ท่านได้ชมนะครับเป็นมีดเล่มนี้นะครับขออนุญาตนะก็คือหยิบขึ้นมานะครับนะขออนุญาตนี่นะครับเป็นอย่างนี้นะ <coughs> มีดเล่มนี้ถือว่าเป็นนะครับเป็นมีดจิ๋วนะเป็นมีดด้ามไม้นะครับฝักไม้จิ๋วนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับใช้มือนะลองนะครับนะฝ่ามือลองนะก็ จะเล็กมากนะครับเล็กมากนะ เฉพาะใบนะครับก็อยู่ที่นิ้วนิดๆนะครับรวมด้ามฝักก็อยู่ประมาณ ไม่ถึง3นิ้วดีนะ ถือว่าเป็นสาลิกานะครับนะด้ามไม้ฝักไม้ที่ หาได้ยากนะครับที่หาได้ยากนะที่สำคัญนะครับก็ ทั้งเล่มเลยนะครับนะก็จะไม่ว่าจะเป็นด้ามหรือเป็นฝักนะ ก็จะเป็นไม้คูนนะครับนะเป็น ไม้คูนแล้วก็ ตรงโคนของฝักนั้นก็จะรัดด้วยหวายนะ อาจจะรัดด้วยหวายนี่นะครับก็ นะแล้วก็จะมีเชือกนะครับรัดอยู่ด้านข้างนะ เอาละนะครับก็ ก่อนที่เราจะไปชมในส่วนของภายนอกภายในนะครับนะเราก็มาดูในส่วนของภายนอกนะ นี่นะครับนะ เป็นไม้คูนที่ ตายเขาเรียกว่าตายยืนต้นหรือว่าภาษาบ้านๆเขาเรียกตายพายนะครับนะ ก็ คนสมัยก่อนนะครับคนสมัยก่อนก็จะมักจะนิยมนะ นำเอาไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ที่ ฟ้าผ่านะครับนะ นำเอามาทำ วัตถุมงคลนะครับก็เนื่องจากว่า ถ้า เป็นต้นไม้ที่โดน ฟ้าผ่าหรือว่าแก่นนะครับไม้คูนไม้มะขามอะไรต่างๆพวกนี้นะ ที่ตายยืนต้นนะครับนะ ก็ ต้นไม้เหล่านี้ก็ถ้านำมาทำเครื่องรางก็จะ เรียกว่าทำการล้างอาถรรพ์ได้เป็นอย่างดีนะต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะ เอาละครับดูในส่วนของภายนอกก็ถือว่านะครับนะ สาลิกาจิ๋วเล่มนี้นะครับนะมีองค์ประกอบครบถ้วนนะครับจะเป็นด้ามเป็นฝักเป็นใบนะ นี่นะครับนะที่สำคัญนั้นทั้งด้ามและฝักนะครับจะเป็นไม้คูนนะ เป็นไม้คูนเอาละนะครับพอดูในส่วนของ ภายนอกแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของภายในนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับซูมให้ท่านได้ เห็นรายละเอียดนะครับนี่นะเป็น แก่นไม้คูนนะครับนะ ลายงดงามมากเลยทีเดียวนะ นี่นะครับนะเป็นรัดด้วยหวายที่ มีความเข้มขลังนะครับแล้วก็มีมนต์เสน่ห์นะมากๆเลยนะ ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของภายในนะ ในส่วนของภายในนะครับนะ เดี๋ยวจะขออนุญาตซูมให้ท่านได้ เห็นนะครับนะรายละเอียดจริงๆนะ ส่วนใหญ่นะครับในการทำคลิปวิดีโอนี่นะครับนะผมก็จะเน้นซูมให้ท่านได้ อ่านรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ใบนะครับนะส่วนใบของมีดนะ ก็จะให้ท่านได้เห็นนี่นะครับที่สำคัญนั้น มีด สาริกาจิ๋วนะครับเล่มนี้ก็บนสันมีดจะฝังตะกรุดนะครับนะ เป็นตะกรุดโทนนะครับนะเป็นตะกรุดโทนนะ เรียกว่าเป็นสาริกาที่ หาชมกันได้ยากนะครับนะต้องเรียนอย่างนั้นนะ นี่นะครับเป็น เต็มไปด้วยเขาเรียกว่า มนต์เสน่ห์นะครับนะของมีดเล่มนี้นะ นี่ครับก็นะ ดูใบนะครับนะมีความเก่าแล้วก็ ความเป็นธรรมชาติค่อนข้าง มากเลยทีเดียวนะครับนะนี่นะก็ถือว่า นะครับนะสันมีดจะหนานะครับสันมีดจะหนาเฉพาะใบนะครับนะ ของมีดเล่มนี้ก็อยู่ที่1นิ้วนิดๆนะครับอยู่ที่1นิ้วนิดๆนะ ทีนี้ก็ ลองดูในส่วนของภายในนะครับนะของฝักนะ มีดเล่มนี้นะ นี่นะครับนะเป็น นะข้างนอกที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็ ว่าเก่าอยู่นะครับแต่ข้างในนั้น เก่ายิ่งกว่านะเก่ายิ่งกว่าครับนี่ก็ พยายามจะให้ท่านได้ ดูทั้งภายนอกและภายในนะครับนะ ให้ชมให้เห็นนี่ครับก็งดงามมากนะครับนะมีความงดงามมากนะ มีความเก่าแล้วก็ ความเป็นธรรมชาตินะครับมากๆนี่นะก็ ลายนะครับนะไม่คูณถือว่า มีมนต์เสน่ห์นะครับนะมีความงดงามมากนะ เอาละนะครับพอเราดูในส่วนของ <coughs> ก็คือ ฝักไปแล้วนะครับก็ลองมาไล่ดูในส่วนของ ใบนะครับนะ นี่นะครับเป็นนะสันมีดจะหนามากนะครับสันมีดจะหนานะนี่เป็นตะกรุดนะครับนะตะกรุดโทน นะที่ฝังไว้ อยู่บนใบมีดอยู่บนสันมีดนะครับนะ ขนาดจิ๋วเล่มนี้นะ นะครับตรงปลายมีดนี่ก็จะ เขาเรียกว่าเป็นสันปะหมอนะครับนะเป็นสันปะหมอนี่นะ นะครับเรียกว่า มองอย่างไรก็เห็นเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะครับนะ หลวงพ่อรุ่งอย่างที่ได้เรียนไว้นะครับนะเป็นผู้ อันหนึ่งซึ่งนะครับนะได้ สร้างมีดนะครับนะก่อนใครๆนะต้องเรียกว่าเป็นผู้ปฐมฤกษ์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างต้องบอกอย่างนั้นนะ นี่นะครับนะพยายามจะ ให้ดูนะครับนะให้เห็น ความเป็นธรรมชาตินะครับนะของมีดเล่มนี้นะ เป็นมีดที่ จิ๋วนะครับนะแต่แจ๋วนะ ที่สำคัญนั้นเป็น ทรงมีดที่เรียกว่าหาดูได้ยากนะครับนะหาดูกันได้ยากนี่นะ ก็ ลองมาพิจารณาดูนะครับนะลองมาดูนะ ความเก่าและก็ความเป็นธรรมชาตินะครับของมีดเล่มนี้นะ นี่พยายามจะให้ดูในส่วนของ สันของมีดนะครับนะสันของมีดจะเต็มไปด้วย มนต์ขลังนะครับนะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะ นะครับนะทีนี้เราก็มาดูในส่วนของกันนะครับนะ กันก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ เป็นจุดสำคัญต้องบอกว่านะ ที่ได้รวบรวมมวลสารนะครับนะต่างๆได้ บรรจุนะครับนะเอาไว้เช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีหรือจะเป็นแผ่นตะกรุดนะ หรือผงวิเศษนะครับนะต่างๆก็จะถูกบรรจุเอาไว้นะ เมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะ ปิดด้วยนะครับนะข้างนะครับปิดด้วยข้างนะ เรียกว่าแน่นปึ๊กเลยนะครับนะสำหรับเล่มนี้นะ ก็นะครับนะ นี่ครับก็ด้ามนะครับนะด้ามจิ๋วด้ามเล็กนะ ด้ามจิ๋วด้ามเล็กมากๆเลยนะครับก็เป็นไม้คูนนะครับนะทั้งด้ามและฝักเป็นไม้คูนนะ เป็นไม้ที่ มีมงคลนะครับนะเป็นไม้เป็นมงคลนะมีทนสิทธิ์อยู่ในตัวนะครับนะไม้คูนไม้มะขามไม้มะยมนะ หรือว่าพญางิ้วดำนะครับนะ พวกนี้จะเป็น มีทนสิทธิ์อยู่ในตัวนะ ก็ ลองมาวิเคราะห์นะครับนะก็คือเจาะลึกดูนะลองเข้ามาชมด้วยมุมด้วยสายตาของท่านก่อนนะครับนะ หากท่านชมแล้วนะครับนะเมื่อท่านติดตรงไหน แล้วก็มีข้อสงสัยอย่างไรก็นั่นแหละครับก็ สามารถที่จะติดต่อสอบถามนะครับนะกันเข้ามาได้นะครับนะที่เบอร์ 086 นะครับนะ3291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับก็ โทรกันเข้ามาได้นะ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับนะ ก็อย่าเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะอย่างนี้นะ นี่ครับนะมองอย่างไรก็ นะผมพยายามจะซูมให้ท่านได้เห็นนะครับนะ รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของใบนะครับจะเป็นส่วนใน ของสันมีดนะ หรือว่าจะเป็นส่วนของนะครับในเรื่องของจุดสำคัญสำคัญนะครับอย่างเช่น แผ่นตะกรุดนะครับนะ ก็จะ ให้ท่านได้ดูให้ท่านได้เห็นนะครับนะจุดสำคัญสำคัญนะ ก็เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ13กับ05วินาทีนะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เมื่อท่านชมแล้วหากท่านเห็นว่านะครับในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับที่ผมได้อัปโหลดขึ้นไปนั้น มองเป็นประโยชน์ต่อการเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับนะก็ถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันนะครับทำการกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะ หรือหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะเมื่อท่านชมแล้วนะครับนะโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะ หากชมแล้วท่านมีติดตรงไหนนะครับนะ มีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถาม ของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ